Mom's room.
แขกรับเชิญในช่วง Mom's Room ของเราในวันนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นคุณแม่นักกิจกรรมค่ะ เธอเปิดโอกาสแล้วก็พาลูกๆเนี่ยไปเรียนรู้ในทุกๆวันของชีวิต เพราะคุณแม่บอกว่าทุกๆวันคือการเรียนรู้ แต่ว่าไม่ใช่แค่ลูกเท่านั้นนะคะ คุณแม่เองก็ได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกับลูกด้วย
ใช่แล้วค่ะ เหมือนกับคุณแม่ท่านนี้นะคะที่เชื่อว่าการได้ทำกิจกรรมร่วมกันกับลูกนะคะ นอกจากจะเป็นการที่ให้น้องเนี่ยได้ออกไปเจอสังคมแล้ว ยังเป็นการส่งเสริมพัฒนาการไม่ว่าจะเป็นทางด้านอารมณ์หรือว่าทางด้านสังคมอีกด้วย เป็นที่มาค่ะที่ทำให้คุณแม่เปิดพื้นที่เล็ก ๆ แห่งนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะคะว่าพื้นที่เล็กแห่งนี้ทำกิจกรรมอะไรกันบ้าง ต้องขอต้อนรับค่ะ คุณแม่เปอร์คุณชูฤทัยผลสุวรรณนะคะ และน้องมะลิค่ะ น้องพาขวัญกิติอมรกุลค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีโอ้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยยิ้ม หน้าตาน่ารักมา
น่ารักมากแต่งตัวก็น่ารักพี่ลูก
ก แต่งตัวน่ารัก เด็กนี่นะคะจะน่ารักได้ทุกอย่างเลยนะ แต่รองเท้าเนี่ยจะบ่งบอกความซนนิดนึง เพราะไงเราไม่สามารถทำความสะอาดได้ทุกวันอยู่แล้วเนอะให้อาทิตย์ละครั้งเนี่ยวันเดียวก็เป็นอย่างนี้รู้เลยว่าเป็นนักกิจกรรมตัวยง
ลุยๆเนาะ
อืม
กี่ขวบแล้วคะน้องมะลิ
น้องมะลิ
น้องมะลิกี่ขวบแล้วคะอายุเท่าไหร่แล้วคะ
สี่ขวบ
สี่ขวบ
เท่าน้องภูมิเลย
ตัวโตเนาะ
โตน่ารักใช่แต่ดู
ตัวสูงอ่ะ
innocent กว่าภูมิเนาะ
อ๋อดูดูเรียบร้อย
ดูใส สะอาด ชื่อเด็กหญิงอะไรลูก บอกชื่อจริงเราได้ยังคะ
เด็กหญิงภาขวัญ
เด็กหญิงพาขว
พาขวัญ
ัญ
นามสกุลนะคะ
กิติอมรคุณ
โอ้พูดเก่งเนาะ
อืม กิติอมรกุล
เขาพูดได้ยาวๆเลยนะคะคุณแม่น้องมะลิเข้าโรงเรียนหรือยังลูก
ค่ะค่ะ
อยู่ชั้น
หนึ่ง
ชั้นหนึ่ง
อยู่ชั้นหนึ่ง
ชั้นหนึ่งนี่คืออนุบาลหนึ่งหรืออยู่ชั้นล่างลูก
อยู่ชั้นหนึ่งถึงเลยเดินถึงไม่ต้องขึ้นบันได
เดินถึงเลยใช่ไหมอ๋องงงง
อหนึ่งเปล่าคะ
อืม
อยู่อะไรคะ อหนึ่งไหม?
อยู่อยู่อยู่ชั้นอะไรคะลูก
อยู่ชั้น
อนุบาลหนึ่งเปล่า แล้วแล้วแล้วอยู่ชั้นหนึ่งหรือขึ้นบันไดลูก
อนุบาลหนึ่ง
ขึ้นบันได
อ๋อขึ้นบันไดได้อยู่ชั้นสูงด้วยชั้นไหนขึ้นกี่ชั้นลูก
ขึ้นบันได อยู่อนุบาลหนึ่งแต่ขึ้นบันได
สอง
อยู่ชั้นสอง
ชั้นสอง
เลยงงเลยเนอะไม่รู้อยู่ชั้นหนึ่งหรือชั้นสองแล้วตอนนี้เนาะอ่ะละแกล้งเด็ก
เมื่อกี้แอมได้เกริ่นถึงพื้นที่เล็กๆของคุณแม่ที่ที่ที่
ค่ะ
ค่ะ
สร้างขึ้นมานะคะก็เลยอยากจะทราบถึงที่มาของมะลิแฮนด์เวิร์กอะค่ะคุณแม่ค่ะ
มะลิแฮนด์เวิร์ก
อืม ค่ะ
ตั้งแต่คอนเซปต์เลยค่ะ
ก็คือชื่อของน้องนั่นเอง
ค่ะ ก็เป็น เอ่อ ชื่อ มะลิ Handwork Studio นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นเปิด คือเป็นเหมือนสถานที่ที่เรา อ่า เปิดขึ้นมาเพื่อต้องการให้ครอบครัวมาทำกิจกรรมร่วมกัน
อ๋อมีเหมือนเป็นสตูดิโอเล็กๆเลยอยู่ที่ไหนคะคุณแม่
เป็นใช่ เป็นสตูดิโอค่ะอยู่ที่ตรง เอ่อ ซอยทุ่งมังกร สิบ อะค่ะ ใกล้ ๆ สวนผักตลิ่งชัน
อ๋
อืม
ติดกับโรงเรียนจิตตเมตค่ะ
อ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็ เอ่อ จริง ๆ ก็คือเป็น เป็น มีเป็น มีอาหาร มีกาแฟด้วย แต่ว่า
เป็นเหมือน avenue เล็ก
เอ่อเป็น
อืม
เป็น เป็นบ้านคือ
ๆเป็นบ้าน
ใช่ค่ะ เป็นบ้านเหมือนเป็นบ้านชั้นเดียว แล้วก็อยู่ติดกับโรงเรียนอนุบาลจิตตเมต
เป็นเด็กจิตเมธมาเต็มเลย
ชคือ ใช่ ก็ ก็ ก็คือ อ่า เรา คือตั้งแต่ ตั้ง ตั้งแต่เริ่มแล้วก็คือเหมือนกับว่าเราก็ต้องการแบบมีพื้นที่เพราะว่าเราก็รู้สึกว่าเอ่อเด็กเนี่ยคือเขาควรจะต้องมีพัฒนาการตามตามวัยของเขาแล้วก็คือให้มีเอ่อเรียนรู้ผ่านการทำกิจกรรมค่ะ
อืม
อืม
ก็เลยอยากเอ่อมีสถานที่สักสถานที่หนึ่งเพราะบางทีอย่างเวลาเราไปทานอาหารเด็กก็ต้องแบบนั่งอยู่กับโต๊ะแบบว่า
อ่าค่ะ
เขาก็คืออย่างที่ทราบว่าเด็กไม่สามารถที่จะนั่งอยู่กับที่ได้นานๆก็จะต้องมีแบบเดินนู่นเดินนี่นั้นก็คือเหมือนสถานที่อันนี้ของเราก็คือมีพื้นที่เปิดใช่
ไม่อึดอัด
อ๋อให้กับเด็กเต็มที่
แล้วก็คือให้เขาแบบว่ามีกิจกรรมมีแบบวาดรูปมีนิทานมีหนังสือมีเอ่ออะไรต่างๆที่ทำให้เด็กสามารถที่จะเอ่อทำกิจกรรมได้แล้วคือพ่อแม่ก็ยัง enjoy กับการได้รับประทานอาหารไปด้วย
อา ซึ่งอันเนี้ยดีมากเพราะเราอะเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้ว
ค่ะ
อืม
บางทีจะไปพาลูกไปทำกิจกรรมอะไรบางอย่างมันก็จะแบบ อืมถ้ามีร้านอาหารจะดีมากเลย
อ้อ จริง ๆแค่ทานข้าวบางทีเข้าไปถึงไม่มีเก้าอี้เด็ก เราก็รู้สึกเกรงใจแล้วว่า เออเขาไม่ชอบที่จะให้พาเด็กมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่ ที่นี่ไม่ได้ เหมาะสำหรับครอบครัวหรือเปล่าใช่ไหม
แต่แต่ที่ค่ะ
ใช่ค่ะนี่แสดงว่าน้องเรียนจิตเมฆด้วยจิตเมธด้วยใช่ไหมคะ
เอ่อก็คือตอนตอนเตรียมอนุบาลนะคะเขาเรียนที่จิตเมธแล้วก็
ค่ะ
อ๋อ
แต่ตอนนี้ก็คือย้าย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 ไปเรียนใช่ค่ะ
ยายโตขึ้นใช่ไหมคะอันนี้คือที่พื้นที่ของเราใช่ไหมคะมะลิแฮนด์เวิร์ก
ใช่ค่ะใช่ค่ะค่ะ
อ่าใช่ไหมน้องมะลิ
ค่ะ
มีอะไรทำบ้างอะลูก
อืม
มีอะไรให้
ที่ที่ที่ร้านเรามีอะไรบ้าง
แม่ตุ๊กมีลูกเนี่ยนะถ้าเกิดพาลูกไปมีอะไรให้เล่นบ้างคะ
อืม
มีลูกต้องสองคนน่ะ ซนมากเลย
ก็จะมีก็จะมีวาดรูป
อ่าอ่า
อืม
แล้วอืมเพนหน้า
อะไรนะคะลูก
เพนหน้า
เฮนน่าอ๋อ
เพนน่า
เพ้นท์หน้า
โอ
มีอะไรอีก้คะ
และอะไรอีกคะ
อืม
หึ
นึกก่อน
ไม่ออกไหม
มีเยอะงานกิจกรรมมีเยอะ
เล่านิทานกัน
ใช่ไหมคะอันนี้คือที่หนูชอบแน่เลยที่พูดออกมาเนี่ย <laughs> ใช่ไหมคะคุณแม่
น้องคือน้องมะลิเรียนเรียนโรงเรียนทางเลือกใช่ไหมคะ ตอนนี้ที่คุณแม่บอกว่าเรียนอยู่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ให้คุณแม่ ช่วยเล่าคร่าวๆเกี่ยวกับ
อ่า
เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ทฤษฎีหรือว่าแนวทางที่โรงเรียนสอนน้องๆอะเนาะพี่ตุ๊กเป็นแนวเดียวกับ
ค่ะ ก็คือโรงเรียนอะไรคะคุณแม่
โรงเรียนรุ่งอรุณค่ะ
อ๋อเป็นแนวบูรณาการ
โรงเรียนรุ่งอรุณ
ใช่ค่ะ
นะใช่
อืม
ค่ะค่ะก็ก็คือเดิม
ไหมคะ เพราะน้องแอมสนใจอยู่ตอนนี้
ค่ะ ใช่
สนใจทางเลือก
กำลังหาข้อมูลอยู่
แต่มันมีทางเลือกเนี่ยก็แบ่งเป็นหลายๆแนวบูรณาการก็เป็นหนึ่งในหลายๆแนวอ่ะน้องแอมจะได้เรียนรู้
มีหลาย มีหลาย ค่ะ
ก็คือเขาก็เน้นเหมือนเอ่อเน้นเน้นตาม ยังไงดีอะแบบตามให้เด็กพัฒนาการตามตามเอ่อสมวัยอะค่ะก็คืออย่าง
วัย ค่ะ
อืม
ช่วงอนุบาลอย่างอนุบาลของที่รุ่งอรุณเนี่ยอนุบาลหนึ่งสองสามเนี่ยคือเป็นชั้นเขาเรียกว่าชั้นคละคือเรียนร่วมกันหมดเลยทั้งคือพี่อหนึ่งอสองอสาม
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
อสาม
จะอยู่ใน
ค่ะ
รวมกัน
ห้องห้องเดียวกันก็อย่างอย่างของมะลิอย่างเงี้ยค่ะเขาอยู่อหนึ่งเพราะฉะนั้นก็ก็จะอยู่ร่วมกันกับทั้งพี่อสองอสามก็ตัวเขาเองเป็นเป็นน้องเล็กก็จะมีพี่อสองอสามที่แบบคอยดูแลแล้วก็
ค่ะ อืม ค่ะ
ยิ่งเขาแบบเอ่อตัวเขาเป็นลูกคนเดียวอะค่ะก็ก็คือจะไม่ไม่มีแบบเหมือน
อืม
ไม่มีพี่ไม่มีน้อง
ต้นแบบหรือว่าใช่เพราะฉะนั้นก็คือจะอาศัยกับที่โรงเรียนที่
อยู่บ้านเวลาอยู่บ้านนะเนาะค่ะ
ที่แบบว่าดูจากพวกเอ่อพี่
ได้ซึมซับความเป็นพี่เป็นน้องจากที่โรงเรียนแทนนะคะ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็เหมือนที่โรงเรียนก็คือจะเน้นเน้นให้ เรื่องในเรื่องของการช่วยเหลือตัวเองอย่างอนุบาลหนึ่งเนี่ยก็คือให้ให้แบบทานข้าวเองทานข้าวเสร็จแล้วก็คือจะต้องเก็บจานเอาจานไปเก็บเอาช้อนไปล้างหรือว่าอย่างทานนมเสร็จก็คือจะต้องตัดกล่องนมเอากล่องนมไปล้างเพื่อไปเอาไปใช่ใช่
ค่ะ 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 อืมไปล้างรีไซเคิล อ๋อ
บริจาคได
ใช่ค่ะค่ะ
้
ค่ะ
เพราะนั้นก็คือเขาก็คือจะช่วยเหลือตัวเองได้ได้ค่อนข้างค่อนข้างเยอะอะค่ะ
ค่ะ อืมทั้ง ๆ ที่เพิ่งจะอายุ สี่ ขวบเท่านั้นเอง
ใช่ใช่ค่ะ
แต่คือโรงเรียนก็เน้น
ใช่ค่ะ
คือเน้นปฏิบัติมากกว่า คืออยู่แล้วก็เรียนรู้ด้วยตัวเองมากกว่า
ค่ะ
แล้วเรื่องทฤษฎีเรื่องวิชี วิชาการคือมีหรือยังคะหรือว่ายัง
เอ่อก็อย่าง จริงๆคือเอ่อคุณครูก็บอกว่าจริงๆช่วงช่วงช่วงต้นคือยังไม่ก่อนเจ็ดขวบเนี่ยคือจริงๆเรายังไม่ต้องเน้นในเรื่อง
ยังสี่ขวบเนาะ ค่ะ
ไม่จำเป็นต้อง
ของวิชาการ
อ๋อ ก็
เรียน
ใช่
จะคล้าย ๆ กับของน้องแพรว
รู้
ค่ะ
น้องภูมิไหมคะ
ใช่
ค่ะ
ก่อนเจ็ดขวบ
เพราะอันนี้วอร์ดอปก็จะคล้ายเลยคล้ายเลยแหละค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็คือจะจะเรียนรู้ผ่านกิจกรรมมากกว่าก็คืออย่างเอ่อในเรื่องของคุณครูจะมีเรื่องชั่วมีชั่วโมงนิทาน
ค่ะ ค่ะ
นิทานก็คือก็จะเน้นในเรื่องของรูปภาพแล้วก็คือข้อความที่ไม่เยอะซึ่งทำให้เขาก็สามารถจดจำข้อความเหล่านั้นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
ได้โดยปริยายทั้งที่ข้อความไม่เยอะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ซึ่งอันนี้ถ้าแชร์คุณผู้ชมคือ
ค่ะ
เด็กๆสะดวกกับการเรียนรู้เป็นรูปภาพกว่าตอนนี้ใช่
ค่ะค่ะ
อืม
ไหมคะ เริ่มต้นถอยไปทำไมถึงชอบแนวนี้ คุณพ่อหรือคุณแม่และน้องมารีชอบด้วยหรือเปล่าคะจุดเริ่มต้น
คือจริงๆถามว่าจริงๆตั้งใจตั้งแต่ตอนนั้นยังยังไม่ได้ยังไม่ได้เริ่มยังไม่ได้มีเขาตั้งแต่
อ่า
แบบว่าดูโทรทัศน์แล้วก็มีมีมีรายการใช่ค่ะก็มีรายการโทรทัศน์ไปถ่ายที่โรงเรียนรุ่งอรุณเนี่ยแหละค่ะแล้วตอนนั้นก็คือแบบยังคุยกับสามีบอกว่าเอ้ยเนี่ยถ้ามีลูกจะต้องให้ไปเรียนโรงเรียนนี้
อ่าเตรียมจะสร้างครอบครัวค่ะ อืม ฉันเล็งไว้แล้ว
<chuckles> อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อตั้งแต่ยังไม่ยังไม่ได้ท้องเลยด้วยซ้ำ
ใช่เพราะว่าคือตอนนั้นที่เขาออกเอ่อพาไปถ่ายที่โรงเรียนก็รู้สึกชอบว่าเอ่อเขาก็พาไปว่ามีในเรื่องของการทำนา
ค่ะ
มีในเรื่องของเอ่อการแยก
อ่า มีที่นาในโรงเรียนเลยน้องแอมเออ
แยกขยะแล้วก็เด็กนักเรียนอย่างเงี้ยค่ะทำกับข้าวรับประทานเอง
ค่ะ ค่ะ
เราก็รู้สึกว่าเออสมัยนี้สังคมอยู่ยากเพราะฉะนั้นคือจริงๆแล้วถ้าเด็กสามารถที่จะช่วยเหลือตัวเอง
อืม ค่ะ
วิชาชีวิตใช่ไหมคะ
ให้ได้ ใช่ได้มากที่สุดก็ก็น่าจะดีกับลูกแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราอยากให้ลูกได้ได้แบบเรียนเอ่อได้ได้รู้ว่าเขาชอบที่จะแบบทำอะไรอย่างแบบว่าเราโตมาเรารู้สึกว่าเอ่อจนถึงตอนนี้เราเราก็ยังไม่ยังไม่บางทีเราก็ยังสับสนว่าเฮ้ยจริงๆไอ้ที่เราเรียนมานี่มันสิ่งคือสิ่งที่เราชอบหรือเปล่า
อืม เออเออ เอาคิดเหมือนกันว่าไอ้ที่เราเรียนมานี่เราชอบหรือเปล่า
อะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ แล้วแบบว่าเอ๊ะเรียนไปแล้วเอาไปทำอะไรได้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืมอันนี้สำคัญ
ค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยถ้าให้เขาแบบได้มีเอ่อทางเลือกแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็สามารถที่จะเอ่อทราบว่าเขาเหมาะกับแบบไหนแล้วเขาก็จะได้ทำในสิ่งที่เขาแบบมีความสุข
ค่ะ หาตัว
ค่ะ
อืม
เองเจอด้วย
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งนอกจากการเรียนรู้ในห้องเรียนไม่ต่ำกว่าครึ่งหนึ่งคือการเรียนรู้นอกห้องเรียน
อืม
ใช่ใช่
ด้วย
อย่าง
ค่ะ
อืม
งี้แสดงว่าสไตล์การใช้ชีวิตของคุณพ่อคุณแม่เนี่ย
อืม
คือชอบแนวนี้อยู่แล้วด้วยหรือเปล่าคะ ก็คือเหมือนกับว่า
เลี้ยงแบบไหนคะ
ไม่ได้เน้นวิชาการโดยส่วนตัวคุณพ่อคุณแม่เอง
ใช่ใช่ค่ะ ก็คือจริงๆคือถ้าถามว่าตัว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 เองนี่ก็คือจริงๆก็มาแนววิชาการตลอดแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าเอ้ยมัน
ค่ะ
หมายถึงตัวเองตอนเด็กใช่ไหมคะอืม
ก็ ใช่ใช่แล้วเราก็รู้สึกเอ้ยทำไมเราต้องทำอย่างนั้นอันนี้เราต้องเรียนอันนี้ไปเพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยไม่อยากให้ให้ลูกต้องต้องเจอในเหมือนกับที่เรารู้สึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ อย่างงี้พอมีลูกชีวิต เปลี่ยนไปยังไงบ้างคะคุณแม่
ชีวิตเปลี่ยนไปยังไงบ้างก็ก็คือจากเดิมที่เราเอ่อเคยทำงานปกติเคเคยทำงานประจำอยู่อะค่ะก็เปลี่ยนไปในแง่ที่ว่าเราก็
ค่ะ
เอ่อ ลดเรื่องงานประจำก็คืออย่างตอนนี้ก็แทบแทบจะเรียกได้ว่าแบบว่าแทบจะเป็นแม่แบบ full time แต่ตอนนี้ก็
Full time ก็คือ
Full time mom
ใช่ก็ก็คือแต่ยังไม่
ก็คือออกจากงานประจำแต่ว่ามาทำ
ใช่ออกจากงานใช่ค่ะก็ตอนนี้ก็ยังแบบเหมือนเป็น Freelance แล้วก็คือมีเวลาให้เขา
อืม ค่ะ
มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อนอกจากมะลิแฮนด์เวิร์กมีส่วนที่เป็นงานฟรีแลนซ์ด้วย คุณแม่ทำอะไรอีกด้วยคะ
ใช่ใช่อ่าเป็นที่ปรึกษา วางระบบคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โ
โอ้
ค่ะ
หเก่งจัง
อันนี้อาจจะหนักกว่างานประจำก็ได้นะใช่ไหมคะ
จริงจังเลยนะคะ แต่จัดเวลาเองได้ แล้วก็เลือกชิ้นงานได้
ก็ใช่ค่ะก็เลือกเลือกที่จะรับงานที่ที่แบบว่าไม่ไม่ต้องใช้เอ่อเต็มเวลา
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ถ้างั้นพอมามีพื้นที่ตรงนี้แล้วมะลิแฮนด์เวิร์กส่งผลยังไงต่อ เอาครอบครัวเราก่อน ต่อคุณเปอร์แล้วก็น้องมะลิคะ เพราะจริงๆแล้วเราก็เล่นอยู่แล้วแหละ เราก็เลี้ยงแบบนี้อยู่แล้ว
ค่ะ
แต่พอทำเป็นพื้นที่แล้วมีคนอื่นมาด้วย
มันก็ทำให้เรารู้สึกเพราะเพราะอย่างเขาเป็นลูกคนเดียว
ค่ะ
เราก็บางทีเราก็เล่นกันทำกิจกรรมด้วยกันแค่แม่กับลูกสองคนเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเออมันก็เหงาเหงาพอพอมีพื้นที่ตรงนี้ก็คือจะมีเพื่อนๆมีแม่แม่ท่านอื่นๆอ่าทั้งแม่เพื่อน ผู้ใหญ่ก็จะอาจจะแบบเหมือนมามีกิจกรรมในส่วนของผู้ใหญ่เด็กก็มีมาเล่นด้วยกันเราก็รู้สึกว่าเออทำให้ลูกแบบว่าได้มีสังคมอ่า
อา
ได้ได้รู้จักการแบ่งปันเพราะจริงๆพอเด็กมาอยู่ร่วมกันเยอะๆถามว่าทุกคนก็ก็ยังแบบมีการทะเลาะ
อาแต่เขาได้เรียนรู้ในขั้นตอนทะเลาะและขั้นตอนเลิก
อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่เขาก็ เราก็เราก็ได้มองเห็นว่าว่าเอ้ยเขามีการปฏิบัติต่อกันยังไงทั้งทั้งในส่วนทั้งลูกเราเองหรือว่าทั้งเพื่อนลูกคือทั้งเด็กๆต่างๆอะไรเงี้ยค่ะก็
อืม
ก็คือทุกคนก็ได้มีโอกาสแม่แม่ท่านอื่นก็ได้มีโอกาสทั้งในเรื่องของการสอน
ค่ะ
ทั้งทั้งทั้งลูกเราลูกเขาหรืออะไรเงี้ยค่ะก็คือทำให้มาอยู่ร่วมกันแล้วก็เอ่อได้เรียนรู้สังคม
ทำไมถึงไม่คิดจะมีเพิ่มอะคะ ในเมื่อเห็นแล้วว่าเด็กควรจะมี
ค่ะ
interactive กัน มีการปฏิสัมพันธ์กัน
อืม
ทำไมไม่อยากมีอีกคนหนึ่งล่ะคะ
ค่ะ
นี่คือถามสองคนพร้อมกันเลยนะ
<laughs>
ที่อะไรนะคะ
คะ <chuckles> ถามสองคนพร้อมกันเลย
ก็คุณแม่จะบอกว่าที่มะลิแฮนด์เวิร์กเนี่ยมีเด็กๆมาเยอะอยู่แล้ว ก็เหมือนเป็นพี่เป็นน้องของน้องมะลิเรียบร้อยใช่ไหมคะคุณแม่คะ
อา คิดจะมีไหมคะ อยากมีอีกไหมคะ
อ่าจริงๆตอนนี้ก็คือถ้าถามก็คงส่วนหนึ่งก็คืออาอายุค่อนข้างเยอะแล้วที่รู้สึก
จริงๆแล้วก็ปล่อยๆตามสบายแล้วแต่จะมาใช่ไหมคะ
แต่ว่าเราก็รู้สึกว่าอ่าอยากอยากแบบเหมือน
เต็มที
เต็มที่กับ
่
ค่ะ
กับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะแล้วก็รู้สึกว่าการการที่แบบมีลูกคนหนึ่งก็เป็นสิ่งที่เป็น
อืม ยิ่งใหญ่แล้วเนาะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
คือไม่ได้ ไม่ได้ง่ายๆค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
เพราะสมัยนี้คนหนึ่งก็อย่างที่คุณแม่บอกเนาะถ้าเลี้ยงให้ดีค่อนข้างจะเลี้ยงยากเหมือนกัน
เนาะ ใช่ค่ะ
อยากจะรู้แล้วว่ามะลิแฮนด์เวิร์กเนี่ยมีอะไรบ้างนอกจากที่น้องบอกเมื่อสักครู่แล้ว
อา
ทำยังไงคุณแม่ถึงเลี้ยงน้องได้กล้าแสดงออกเนาะกล้าตอบคำถามกับเราเพิ่งสี่ขวบเท่านั้นเองแต่เดี๋ยวต้องพักสักค่รู่นะพี่ตุ๊กค่ะเดี๋ยวมาพูดคุยกับคุณแม่เปิร์แล้วก็น้องมะลิกันต่อค่ะ
ค่ะ ใช
MOM CLUB.